สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะพาไอติมมาเล่นทราย นี่มีรถแมคโครด้วย เติมน้ำด้วยอ่ะเติมน้ำเข้าหน่อยนึง อันไหนรถปูนอยู่ไหน นี่รถปูน โอเคอันนั้นอันนั้นรถแมคโครเอาแมคโครมาด้วยเอารถดำมาด้วยรถดำเอามาหมดเลย เอารถดำมาด้วย โอเค พอก่อนเติมน้ำก่อนไง เปียกไหมอันนี้อะไรอันนี้ทรายอันนี้ร่อนทรายนะเนี่ย
ไม่ไม่
นี่ร่อนได้เนี่ยพ่อเดี๋ยวพ่อร่อนให้ดูนี่ ทรายมันเปียกมันก็เลยร่อนไม่ลง มีสายแห้งด้วย
พ่อ
พอก่อนพอก่อน
เอาใคร อ้าวเราเจอก้อนไข่เลย ก้อนไข่
<laughs> เออเป็นก้อนเลยเหรอ เออเป็นทรายก้อนเลยนะเนี่ย
หาไข่กันนะ
ฮะ
หาไข่กัน
ไหนไหนดูรถปูนนี่รถปูนอย่างไรรถปูนโอ้รถปูนสีอะไรนี่รถปูนสีอะไรตัวนี้
อืมสีแดง
สีสีอะไรสี
สี orange
สีส้มไหม ภาษาอังกฤษ
อืม orange
อันนี้ล่ะ
yellow
สี
อืมเหลือง
yellow สีลาย
เหลือง
โอเคอันนี้อันนี้สีอะไรนี่
น้ำเงิน
น้ำเงินภาษาอังกฤษ
เอ่อ blue
blue โอเค
มันมีโบด้วยหาไข่กัน
หาไข่ดูสิหาไข่ดูสิ
อืม
มีไข่ไหม
นี่
ดูดิหาไข่มาหาไข่มา อะไร ไหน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 ดูสิโอ้ไข่ไก่ขุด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 เอาไว้ข้างหลังเอาไว้ข้างหลัง เอาไข่ไก่ใส่รถดำไว้อ่ะหาอีกหาอีกแล้วหาอีกหาอีกมีไหม มีอีกไหมโอ้ ดูสิ โอ้ ว้าว
ไหนหายยังไง
หาอีกสิ
ไหนไหน
มีอีกไหมไปทางนู้นไปทางนู้นมีไหม มีไหมอะไรนี่อะไรนี่ สีอะไร
โอเว่น
เอาเล่นสีส้มอันนี้มีไข่ด้วยอ่ามีไข่
ไหนมาดู
เอาไว้เอาเอาไข่เอาไข่ใส่รถดำหาทางนู้นดู หาทางนู้นดู หาดู มีอะไรไหม
สอง
โอ้ โอ้ ไข่ไก่เยอะเลย
นี่หาทางนี้
นี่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 
ไหน
ลงตรงนี้ลงตรงนี้ดู ตรงนี้ดูเห็นไหมโอ้ยอะไรนะอะไร
เอา
อะไร อะไรโอ้มีดาวด้วยโอ้ย
เปล่า ดูนะดู
เอาเอาเอาใส่เอาใส่ใส่สิ เอาใส่เปียกๆใส่เนาะ
นั่น
ได้เอาใส่ไหมเอาใส่ไหมมันจะเป็นดาวไหมนี่
นอนด้านนู้นทำเองด้านนู้นทำเองค่ะ
เอาวางลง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  วางลงสิ จึ๊บ แล้วค่อยถอดขึ้น ว้าวมีดาวด้วยอ่ะหาใหม่หาใหม่มีอีกไหม <laughs> อะไรลูกอ่ะ
อันนี้คือู
โอ้ป ปูสีอะไร
อ่าไม่
ปูสีอะไร
เหลือง
สีสีสีอะไรนะ
เหลืองค่ะ
สีเหลืองภาษาอังกฤษ
yellow
อันนี้อันนี้ล่ะอันนี้ดาวล่ะ ดาวสีอะไรคะ
อื สีส้ม
ฮะ
สีส้ม
สีส้มภาษาอังกฤษ
orange
orange มีอีกไหม หาดูสิ นี่อะไร นี่อะไร อะไรนี่ อะไร อะไร อะไรนะ สีอะไร สีอะไร สี blue
เอาเอาไม่
เอาออกได้ไหมลูก ออกได้ไหม โอ้ย
อันนี้อะไรเนี่ย
ว่าตักดิน
อะไร
ไปไง
อยู่ไหนนะ
อะไรนี่อะไรนี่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 โอ้ยขาหนู เท้าเท้าเท้า ใส่ใส่รถดำอ่ะ รถดำอันนี้อันนี้ไข่หนูนะ ไข่ไก่
ไข่งูพี่
เอาใส่เอาใส่เอาไข่งู ไข่งูเอาใส่นู่นเลยเลย
นี่ไข่
เอาใส่ในรถดำเลย แล้วก็เอาไปดำ
นี่ไข่น้อง
ใช่ค่ะ
นี่ไข่รถ
เยอะเลย
นี่ไข่รถ
ไข่รถไข่รถแมคโครสีเขียว
นี่ไข่รถ
เออตอนนี้เป็นไข่รถสิบล้อแล้วเป็นไข่รถดำแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้น้องไอติมลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนแม่ก่อน
บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ